ไหนเฟมีชอบเล่มไหนคะ
ดูซิว่าจะชอบอ่านจ้องเล่มนี้ เล่มสุดท้าย
อ๋อ ไหนเฟมีชอบอันไหนที่สุดคะ ไหนใครชอบนิทานยกมือขึ้น
สนใจเล่มนี้ แล้วมีคนนะคนอื่นก็จับเปิดเลย
เล่มอื่นเขาไม่เปิดดูข้างใน
เออพอมาเล่มนี้เห็นข้างหน้าปกแล้วชอบแล้วก็เปิดเลย แต่ว่าชอบเล่มนี้
ไหนเฟมีมาดูซิไหนเฟมีหมามาขอดูด้านหน้าซิไหนอะไรอะลูก
สนใจ
เรื่องอะไรคะ
หนูเอาอีกมือนึงจับสิลูกอ่าต้องสองมือลูก ต้องจับสองมือค่ะ อ่าจับสองมือ
หมี ใช่หมี หมีใช่ไหม อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรอะลูก ทานเหรอคะทาน ไหนเฟมีชอบเล่มไหนคะ
ชอบเล่มไหนลูกชอบเล่มไหน
ไหน
ต้องพิจารณาก่อน <laughs> พิจารณาข้างใน โหดูนานเชียว ไม่เอา
เล่มนี้เอาไหมคะ เอาไหม ไม่เอา
ต้องเปิดดูข้างในอ่ะไม่เอา
เอาไหมคะ
สนใจเล่มนี้นะยังมองเล่มนี้อยู่
อันนี้อันนี้อะไรอะลูก อันนี้อะไรคะ ส้มส้มไหมส้มไหม ส้มส้มไหม อันนี้ไงนี่เห็นไหม
ดูซิว่าสรุปเขาจะชอบเล่มไหนเนี่ย เปิดทุกเล่ม <laughs>
ชอบใช่ไหมคะชอบทานทานใช่ไหม นี่ เฟย์ชอบทานทาน
ตัดสินใจไม่ถูก <laughs> จะเอาเล่มไหน
ไหนเอาอันไหนดี
ยิ้มยิ้ม
อันนี้ให้ปู่นะจ๊ะ
เอาไหนดี
อันไหนให้ให้ปู่กับย่าอ่าน
เอาไหนดี
อันไหนลูกหนูชอบเล่มไหนคะ
เหรอ
เล่มไหนก็หยิบมาเลยหยิบสิ อืมชอบนี้ อ๋อ เล่มนี้เออเล่มนี้ชอบเล่มนี้เออเออ เออปีปีมั่นใจ
อ่ะเฟมีจะนั่งฟังใช่ไหมคะ
แม่รักลูกนะหมีน้อย